สับนะครับหมักไว้หลายวันแล้วนะครับอยู่ในตู้เย็น วันนี้ได้เลิกกินแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาต้มไอ้ข้าวต้มให้กินนะครับ นี่นะครับต้มน้ำกระเทียมพริกไทยไว้นะครับเดี๋ยวรอมันเดือดเดี๋ยวเราเอาหมูใส่เลยนะครับนี่ครัวเล็กๆอาเจกทำเองครับผม ข้าวต้มหมูสับครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยู่บ้านนะครับผม ดูกระดานนะครับกระดานงานนะครับ ไม่มีเลยนะครับมีคิวเย็นนี้นะครับ มาจากสายคุณน้องวันนะครับน้องวันจัดให้นะครับเย็นนี้หนึ่งงานนะครับผม เป็นงานซ่อมนะครับเจ้าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวทำข้าวต้มหมูให้ดูนะครับง่ายๆนะครับผมก็ซื้อข้าวถ้วยนะครับใช้ข้าวถ้วยกับหมูที่อยู่ในตู้เย็นหลายวันแล้วเนี่ยแหละครับมาเป็นข้าวเย็นมื้อนี้นะเป็นข้าวต้มนะครับข้าวต้ม นะเดี๋ยวข้าวต้มหมู มาดูกันครับกินได้ไหมนะครับ มานะครับเราก็ น้ำแต่มันจะเดือดเดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ ครัวเจ็กก็มีแค่นี้นี่บ่อปลาครับผม นะ ครัวเล็กเล็กจริงครับอันนี้มันเป็นระเบียงหลังบ้านนะครับใช้พื้นที่ให้คุ้มค่านะครับระเบียงหลังสตูด้วยนะครับไม่ใช่บ้าน บ้านเจกอยู่นู่นนะครับบ้านพ่อบ้านแม่อยู่นู่นนะครับอันนี้เจกเป็น ที่ซุกหัวนอนครับผมเอาไว้ พามาคุกคิกคุกคิกคุกคิกอะไรอย่างนี้นะครับมาเอาไว้ทำงานนะครับ ขี้เกียจกลับบ้านก็นอนนี่ครับเพราะบางทีทำงานสักเลิกดึกๆก็ กลับไปก็จะไปกวนลูกนะครับลูกนอนแล้วนะครับก็นอนแม่งเนี่ยครับสบายใจนะครับบุยบุย น้ำก็ได้เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันน้ำเดือดแล้วครับอันนี้ฟันน้ำนะฟันน้ำออกมาเนี่ยโอ้โหเดือดพล่านเลยครับ หมูสับครับผมหมูสับ นี่ครับหมูสับนี่รอแล้วลงเลยครับผม นะครับเตรียมโป้นะครับกินด้วยกันครับผม ลุงจ่านะครับกินด้วยกันครับผม และอีกทุกท่านเลยครับที่ดูผมอยู่นะครับกินด้วยกันครับเนี่ยลงไปแล้วนะครับเนี่ย ลงไปแล้วมันจะลอยเลยนะครับอันนี้ หมักไว้เป็นอาทิตย์แล้ว <laughs> ไม่ได้ทำอะไรกินนาทีนะครับ เอาออกมาช่องฟิตนะครับ จัดการนั้นหน่อย มันจะเสียแล้ว หมักหมูก็มีรากผักชีครับสามเกลือกระเทียมพริกไทยอะไรเนี่ยครับไข่เม็ดอะไรเนี่ยครับ ธรรมดานะครับซีอิ๊วนะครับนิดหน่อย เดี๋ยวพอหมูสุกหมูมันจะลอยนะครับเพื่อน ผมไม่ค่อยชอบหมูเด้งครับหมูเด้งที่เป็นแบบ ไอ้นั่นมาแล้วบีบได้เลยผมชอบแบบนี้มาปรุงเอง นี่ซื้อมา50 บาทเองเนี่ยตั้งแต่วันนั้นน่ะไม่หมดสักทีเป็นอาทิตย์แล้วเพื่อน คือแช่ไปแล้วขี้เกียจเอามาละลายทำนะไม่ใช่อะไร อยู่ยังไงก็ให้มันอยู่อย่างนั้นไปเลยอะ เดี๋ยว เรารอให้ฟองคาวมันขึ้นนะครับไอเนี่ยฟองขาวๆอะ นี่นะครับเดี๋ยวมันจะมีฟองขาวๆลอยขึ้นมาครับเพื่อนๆนะครับ มันจะมีลอยขึ้นมาเดี๋ยวเราตักเนี่ยไอฟองขาวๆเนี่ยครับเดี๋ยวเราตักออกครับเพื่อนๆนะ ตักทิ้งเดี๋ยวรอให้มันโมโหเต็มที่ก่อนนะครับ มันเหม็นคาวไม่อร่อยหรอก เนี่ยมันขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราช้อนออกเพื่อนๆเดี๋ยวรอมันเดือดได้ที่ก่อนเอาให้มันออกมาให้หมดก่อนนะครับ แป๊บเดียวเมนูนี้ง่ายแป๊บเดียวแหละครับกินได้ นี่ผมจะช้อนมาให้ดูนี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆทิ้งไปครับไม่ดี นี่ ไอ้ฟองเนี้ยไม่ดีนะครับ นะเสร็จแล้วชิมน้ำครับโหนี่กำลังเดือดได้ที่เลย จืดครับผม รสดีก่อนเลยเพราะเราไม่มีน้ำซุปนะครับ ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อยครับ รสดีอย่างเดียวพอครับชูรสไม่ต้องนะครับเดี๋ยวหม่อยร่วงนะครับ แล้วก็อายุขาวครับ ใส่เข้าไปครับ นะ คนๆครับชิมอีกรอบครับผม อร่อยแล้วครับ พอรสชาติได้ที่นะครับเพื่อนๆเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยครับ นี่ ข้าวถ้วยครับผม2ถ้วย7 บาทข้าวหอมด้วยแถวบ้านนะครับ บีบีครับลงไปเลย ผมได้หม้อเบลเลอร์ครับข้าว2ถ้วยผมบอกเลยเดี๋ยวมันไปอืดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูข้อดีของข้าวต้มผมนะครับกินกับพริกเปรี้ยวนะครับพริกป่นน้ำปลามะนาวนะครับ นี่นะครับข้าวยังไม่บานนะครับเดี๋ยวต้มไปต่อไปอีกนิดนึงนะครับแล้วดูหมูดูหมู นะดูหมูเพื่อนดูหมูครับเป็นไงครับ หมูจ่าๆนะครับเอาลงไปก่อนครับให้ข้าวบาน นะมีต้นหอมใส่ต้นหอมครับมีผักชีใส่ผักชีครับไม่มีไม่ใส่ครับนะครับอันนี้ต้มสักพักนึงครับเดี๋ยวปิดฝาครับเดี๋ยวรอมันโมโหอีกรอบนึงครับพอครับผมปิดฝาอบไว้เดี๋ยวมันบานครับ นะ เจอกันตอนบานครับผม นะครับเพื่อนๆเดือดแล้วนะ ครับขึ้นมาแล้วแต่มันยังไม่บานนะครับ หอมฉุยนะครับเพื่อน นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมันเดือดยังไงครับ นี่เห็นไหมครับ นะมันเดือดงี้เลยนะครับ ปิดฝาเลยครับเพื่อน ปิดแก๊สครับ อบมันไว้ครับ ตะหลิวออกก่อน ตะหลิวออกนะครับนี่นะครับ ตะหลิวออก ปิดฝาอบไว้นะครับ สัก10 นาทีนะครับผม สัก10 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะบวมแค่ไหนนะครับแล้วมันจะน่ากินแค่ไหนนะครับ บานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับกินด้วยกันนะครับผม นี่นะครับไม่มีผักไม่มีอะไรครับในตู้เย็นนะครับเมนูล้างตู้เย็นนะครับเนี่ย นะง่ายๆนะครับข้าวต้มขี้เกียจออกจากบ้านนะครับ นะกินด้วยกันครับผมเพื่อนๆทุกคนครับ